หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
และแล้วผมเกิดแล้วผม
กูหายแล้วไอ้สัตว์
มึงหายแล้วเหรอ
พร้อมบวกไอ้เหี้ย
ไปดิไปบวกดิเพื่อนบวกกันนะไปดิแม่ไปแม่
มาแล้วว่ะเว้ยไรไอ้สัตว์
โอ้รถรถรถโอ้โหตายเพราะรถ
ไอ้สัตว์อ้าวเหรอพวกมึง
โง่ไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูได้กินแบตเตอเลี่ยนแถวนี้อืมไอ้สัตว์กินแบตเตอเลี่ยน
กู
ตายแล้วตายแล้ว
ตีเพื่อน
ตีหัวกู
ไอ้เหี้ยกินแบตเตอเลี่ยนนี่แตกหนึ่งไอ้สัตว์
กูกูตายเลย
มาดิเหี้ยกินแบตเตอเลี่ยนไอ้สัตว์
ไม่คือไอ้เหี้ยตังมันตีหัวกูเว้ยแบตเตอเลี่ยน
ไอ้เหี้ยกูได้กินแบตเตอเลี่ยนหึงเลยไอ้สัตว์พวกมึงนี่แม่ง
โอ้ยหาชุดเลยตังค์เขาไม่ตังค์เขาตังค์เขา
โอ้ยกูแตก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วนิ่งไว้
ตะโกนตะโกน
นิ่งไว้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 
เขารู้มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โหเม
เต็มหัวเลยเหี้ยมันมันบอกว่าแบตเตอรี่
ไอ้สัตว์ เว้ย
ไอ้หมดไอ้บัฟตีต้องบัฟตีหมดหมดหมดมันหมด
อืมไอ้เหี้ยกินแบตเตอเลี่ยนหึงเลยพวกมึงเนี่ยไอ้สัตว์มานี่ดิ เออกูแตกกูแตก
เหี้ยเอ้ยกูใส่เกาะได้สัตว์เอ้ย
โอ้กูตายเหี้ย เหี้ย
แถวนี้มีเชี่ยอะไรปะ
มันเมได้ไงอะภาพไม่ตรง
โอ้โหแหลกขนาดนี้มึงยังหวังคุยอะไรวะฮะน้องอะ
ไม่ไม่มันชุบมันมันมันตัวมันอยู่ตัวมันอยู่แทงฝั่งไกลๆเลย
เฮ้ยแล้วจบรถไอ้สัตว์เนี่ย
โคตรหน่วงไอ้สัตว์ คอมเป็นแสนก็ไม่ไหว
เนี่ยพวกอินแล้วพวกอินมาจัดพวกอินโคตรเยอะ
ซื้อเกาะข้างใน
เฮ้ยเข้าเรียนเข้าเรียนเข้าเรียน
เฮ้ยห้องเรียนระวังเกาะซื้อเกาะนะเฮ้ยห้องเรียนลองบุรีนะเยี่ยมบุรี
เอาถอดแม่งเลยถอดแม่งเลยนำเนี้ยหน้าไปเลย
เต็มเลยชิบหายแล้ว
เฮ้ยแม่งรอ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 ลี
ไม่
รอลีรอลีรอลี
เอาเลยเข้าเลย
ห้องเรียนไปคุยพวกเด็กเนิร์ดหน่อยดิ
อย่าเหลือจัดเลยตัดพอช็อปแทงอ่ะเหี้ย
อยากรู้ความเท่าไหร่มึงก็พูดดิฮะเหี้ย
เอ้ยตั้งใจเรียนเหรอพวกมึงเนี่ยเด็กเรียนเหรอตั้งใจเรียนจังหวะเฮ้ย เด็กเรียนจังอ่ะ ปวดเยี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยอมไข่ให้หน่อยดิปวดเยี่ยวอ่ะ
เฮ้ยบ๊อบไรบ๊อบไรเฮ้ยเฮ้ย
ปวดเยี่ยวขอเยี่ยวนั่งเรียนนะวะ เด็กเรียนเหรอ ตั้งใจเรียนนะแกสีปะเนี่ย
เก่งเลยควาย
ก็เก่งดิกูมานั่งเรียนมึงอ่ะกูเก่งว่ะ ใส่ชุดดิใส่ชุดดิ มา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 ใส่ผ้าคีริ้วเลยจัดใส่ดิผ้าคีริ้วมึงอ่ะ
พูดทีละคนพูดทีละคนเนาะ ไอ้กูเนี่ยตี
มึงไม่ใส่วะผ้าคีริ้วมึงอ่ะไม่ใส่วะ
ขนาดนั้น
ไอ้มันด่ามึงหัวแดง
มาไอ้เหี้ยอะไรมากันอย่างนี้กูคงใส่ช็อปต่อหน้า
ผมหรือหมอยไอ้สัตว์กูถามก็ใส่ก็ใส่
มึงใส่ดิผ้าคีริ้วอ่ะใส่ดิผ้าคีริ้วมึงอ่ะ
ใส่ไม่ได้
ไหนมึงบอกกูว่าจะคิดบอกไงครับน้อง
ไอ้เหี้ยเป็นฝูงเลยนะเก่งเลยนะมึง
จริงจริง
สับปะรด
ไอ้เหี้ยปากดีจัดปากดีท้ากูใส่เหี้ยอะไรอ่ะ
ซื้อตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ไปไปมาเพียไม่กลัวกูกลัวมาเยอะ
โอ้โคตร
ลูกกะหรี่เหี้ยมึงกับพ่อตายสัตว์ด่าด่ากูไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ
ไปไปเหี้ยเหี้ยมาเฟียมตัวกลัวมาเยอะถอยไปหน่อยมาเป็นฝูงกูไม่เอาหรอก
จริงจริงจริงเพื่อนจริง
กินหมาหมูถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
เก่งนะมึงไงสัตว์เยอะ
โอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ครบบอกหมาหมู่ทุยควายเพื่อนไม่ครบบอกหมาหมู่ไอ้สัตว์อย่างโง่
ก็
พวกมึงเพื่อนไม่ครบไงไอ้เหี้ย
จริงจริง
อย่านัวอย่านัวกันอย่านัวกัน
ไปไปไปปล่อยเด็กมาเรียนหนังสือไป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 ปล่อยเด็กมาเรียนหนังสือ ตั้งใจเรียนนะน้อง
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกว่ะถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
ๆไอ้ถอยถอยอินกลับอินกลับ
ไปไปไปกลับไปกลับ
กูอยากเดี่ยวประธานไว้สัตว์ เย็ดแม่คนไหนวะเดี๋ยวไปคุยดิ
มึงแพ้ทำไงอ่ะเฮ้ยไอ้บอลเดี๋ยวไปนึงนะ
แพ้ไม่สนสนกดเอ็นไอ้สัตว์
ต้องลงมาเนี่ยไม่ต้องใช่ปะปูไอ้นี่ปะ
เฮ้ยกระโดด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 เอาดิเอาดิกระโดดเหรอ
เอ้ยมานี่ดิมานี่ดิ
โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้คาดเบลไอ้สัตว์ดีดีดี ตามเองกูตามเองกูตามเองตามต่อดิ มันหนีหรอวะไปไหนสัตว์กระหนกเหรอ
เฮ้ยเด็กติมึงตั้งใจเรียนเหรอวะฮะรีบไปเรียนเหรอ มึงรีบไปเรียนเหรอมึงรีบไปเรียนเหรอฮะสัตว์มึงลงดิ
ตรงนี้ตรงนี้ไม่เรียนนะรีบนอนเลยนะดึกนะ
กูขอดูผ้าคีริ้วมึงหน่อยดิสีอะไรวะลงมาหน่อยดิ
ได้ยิงได้หาจังหวะยิง
รีบไปเรียนเหรอจ๊ะน้องหนู
น้องหนูเหี้ยอะไรน้อง
เอาผู้หญิงเหรอวะ เอาผู้หญิงเหรอนะกูเอาผู้หญิงเหรอวะนะไอ้เหี้ย กูเองผู้หญิงอ่ะกูเอง
ต้องไปรถนะไอ้ยี่นั่นต้องไปรถฟรีนะเนี่ย
เออ มาดิสัตว์ลูกกะหรี่อืม
ไอ้นี่มันซ่อมรถนั่นน่ะเอออีโมฟรี ซ่อมรถได้เลย
มากับสาวอ่ะแดกน้ำชื่นใจนะ
แต่กูไม่กินอ่ะนะไอ้เหี้ย
แดกชื่นใจนะกูก็ซ้ำศพต่อด้วยไอ้เหี้ยมาดิโง่ นี่ก็เฟี้ยวเหรอมาหญิงอ่ะนี่ก็เฟี้ยวเหรอ น้องสาวยังเรียนไหมจ๊ะน้องเดี๋ยวพี่ดูกางเกงใน ยังเรียนไหมจ๊ะ
พี่พี่ระวังหัวพี่
เรารั่วไอ้ตังโดนดี
โดนนี้โดนนี้
ไอ้ตัวอีโมปีเฮ้ยปอเล่นนี้ให้ปอเล่นให้ปอเล่นนี้ปอเล่นนี้
เฮ้ยหลบอ่ะ
ไม้ไม้หลบจัง
ไม้หลบไม้หลบไม้หลบ
โอ้โห
เป็นลูกเป็นเบเบ้เลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
โอ้โหโดนแทงสบานเลย
อันนี้ไม่ได้ด่าพ่อด่าแม่นะเฮียแต่
เด้งสู้ด้วยเด้งสู้ด้วย
ปอจะเพิ่งขึ้นรถซ่อมรถก่อนพี่เอาไปไล่ต่อไปไล่ต่อ
โอ้ยหนุ่มเองแม่งเฟี้ยวด้วยว่ะมากับหญิงอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะตายก่อนผู้หญิงอีกสมเพศว่ะทุย
ไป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 ซื้อกล่องซ่อมก่อนนะซื้อกล่องซ่อมที่แดงกันนะไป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 
ไอ้เหี้ยนั่นไอ้
เฮ้ยเจอกันหนกว่ะเจอกันหนกว่ะเจอกันหนกว่ะที่ไหนปอนเข้ารถก่อนนะ
อยู่ใน safe zone นะน้องแดกน้ำชื่นใจนะ
ออก safe zone เมื่อไหร่โดนตี
ออก safe zone เมื่อไหร่อ่ะกูหนีไอ้สัตว์พวกมึงเยอะดีนักไอ้เหี้ยแม่งต่อยแม่งไม่ได้ว่ะกินแบตเตอรี่มึงนี่หึงเลยว่ะไอ้สัตว์ หัวกินเกียร์มึงเนี่ยขอตบได้ปะ อยู่ปีอะไรวะเนี่ยกินแบตเตอรี่นี่หึงเลย
เว้ยต้องสองบ่อยสัตว์
ก็มาดิไอ้เหี้ยสองหนึ่งก็ได้ไหมไอ้สัตว์
เว้ยไม่เอาอ่ะกูเอาสองสองอ่ะสองหนึ่งมึงแพ้อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้สัตว์
มึงทำอะไรกูได้วะฮะงอมาเลย
มึงคิดว่ามึงเล่นเทนนิ่งเหรอเฮียมึงเล่นเทนนิ่งเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวตีนเสร็จแล้วเล่นขาวมึงเล่นเทนนิ่งเหรอไอ้สัตว์มึงรู้ไม่เลยนะรู้ไม่เลยนะ
รถเหรอ
ไอ้เออมึงรถมึงขึ้นรถเดี๋ยวกู
บอกไปไกด์ดิเดี๋ยวมันเข้า safe zone ขับไปไกด์ดิบอกมันมาที่ข้างหน้าดิ
ออกมาออกมาจากนั้น
สองสองเฮียมึงคิดว่าเล่นเทนนิ่งไอ้ควายฮะ กูมีเพื่อน
ไม่เข้ามาก่อนบอกให้เข้ามาก่อน safe zone วิ่งกลับมา safe zone นั่นน่ะ
ควายเพื่อนไม่ครบไอ้โง่อืมสัตว์ เพื่อนไม่ครบไอ้โง่
เว้ยสองสองไม่กล้าเฮียกลัวแพ้จัด
ก็มึงเพื่อนไม่ครบไงควายกูมีเพื่อนอ่ะมึงมันโง่ไงอืมไอ้สัตว์
ไม่ได้ไอ้เหี้ยข้างหลังที่นี่ตายที่นี่ตาย
วิ่งไปดิ safe zone อยู่ข้างหน้าวิ่งไปดิวิ่งมาไอ้หนูวิ่งมาไอ้หนู วิ่งมาไอ้หนู วิ่งเร็วลูกวิ่งวิ่งวิ่งเออวิ่ง
เข้า safe zone แล้ว
วิ่งไปดิ วิ่งไปดิ วิ่งไปดิเอ้ย ตั้งใจเรียนนะน้อง ปวดเยี่ยวอ่ะอมไข่หน่อยดิปวดเยี่ยวอ่ะ
มีเป็นร้อยเอากูไม่ลง
บอกแล้วไม่กี้
บอกให้มันออกไปไกลก็รอไปห่างไง
ปีมากนะครับ
จอดเลยไง
มีทั้งปืนมีทั้งอะไร
ไม่บอกรอให้เป็นตีกันครับครับชนรถไป
ไปเลยไปเลยให้มันตั้งใจเรียนไปเลย ปวดเยี่ยวอ่ะโอ้ยมีเด็กติ๋มด้วยยูมีเด็กติ๋มด้วยว่ะตั้งใจเรียนจังวะ ทำไมมึงตั้งใจเรียนจังวะ เกรดสี่มากเลยอ่ะ
เหี้ยคนรั่วเลย
ไอ้เอ้ยมีเด็กติ่มด้วยว่ะโอ้ย ปีสี่มึงอยู่ไหนวะกูเปรี้ยวอ่ะกูเปรี้ยวน้ำไม่อาบเนี่ยปีสี่มึงอยู่ไหนวะ ขอเยี่ยวขอเยี่ยวได้ปะนั่งเรียนมึงเนี่ย
เด็กชื่อเด็กชื่อเด็กชื่อ เด็กชื่อนะนี่ตังอะไร
มึงไปไหนสัตว์หลงโรงเรียนไหนไอ้เหี้ย
พี่ตังใส่ดิพี่ตังใส่ดิ
อันนี้ปอนหน้าหลัง
เปิดเลยเปิดเลยเลยพี่ตังอย่าถอย
เฮ้ย
ปล่อยเลยผมเล่นมีดเลยพี่ปล่อย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันโดนหัว
โอเคโอเค
ไอ้เฮ้ยโอ้โหกูตัดไปเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเองสัตว์
เอาแล้วกูปีนไปไหนล่ะไอ้เหี้ยไม่อาบน้ำจะไม่ จับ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 เนี่ยเนี่ย
จอกว่ะไอ้เหี้ยมีแค่สองไม่พอมึงพอตีกูเลยพวกกูหมาหมู่อ่ะไอ้สัตว์เท่าเท พอดีพวกกูพวกเยอะว่ะ โอ้พวกแม่งเพื่อนแม่งไม่มีใครครบเลยเอ้ย
ไม้มาทำไม ไม่มึงไม่ต้องเล่นดิไม้อ่ะมึงให้มีดเล่นเลยมันเหลือตัวเดียวเอง มึงจะเข้าทำไมมึงก็ตีหัวเพื่อนดิ
สัตว์เพื่อนไม่ครบไอ้เหี้ยสองตัว
สองตัวบาทสามตัวบาทไอ้เหี้ย
ชุบว่าชุบใครนอนอยู่น่ะชุบเนี่ย
มึงอย่ามาอ้างว่าลุมนะพวกมึงไม่เพื่อนไม่ครบไอ้โง่
ชอบเด็กจะใต้ทางมาคนเดียวอะไรเงี้ย
ยี่ตาที่กูตัวเปิดยิงปั๊บไม่เยอะ
ไม่ไม่มึงมึงเคยเห็นไอ้ตัง กูไม่เก่งแต่เพื่อนกูเก่ง
เฮ้ยมันลงเฮ้ยมันเล่น
มันลงแล้วมันลงแล้วดิดิ
ไอ้ที่นี่ไงที่มัน
ยี่นี่ไงนี่มันทำมันทำช็อตใส่มึงอ่ะเอาดิเอาดิไอ้อย่าไปบอกมันอย่าไปนอกโลกด้วยเอาดิดิ
เอา
ตายตายจริงไอ้เหี้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ตาย ยังพูดอยู่เลย
ไอ้สัตว์ นึกว่าเก่งไอ้เหี้ยกูไม่เก่งหรอกแต่พวกกูเยอะ จอก
ขยันปั๊บชิบหาย
ปอนอยู่ไหนวะปอนคุณรู้ไหมอ่ะ
เอาเอาจิบน้ำหน่อยไหมไอ้เหี้ย
จิบน้ำหน่อยไหมตัง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแทนเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าชิ
ต่อยไม่เป็นแต่กด N ไม่ปล่อยโง่ วายทุย จอก ตีนกูมันนุ่มมากไงวะฮะนอนจังเลยเนี่ยตีนกูอ่ะ จำหน้ากูไว้นะพรุ่งนี้กูโดนแบนแล้วจำหน้ากูไว้
เหี้ยอะไรอ่ะ
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกับโดนแบนเออ
เหี้ยนอน
ก็คือพรุ่งนี้ไม่เจอไงไอสัตว์
จะโดนเรื่องอะไรมันไม่โดน
มันคือคำศัพท์ว่าพรุ่งนี้ไม่เจอไอสัตว์ เอ้ยล็อกรถด้วยดิเพื่อน
ขอโทษครับ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยล้มสองคนเลยสัตว์
ชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ชุบป่ะโอ้ย
แน่มึงชุบดิ
โอ้เองโอ้เอง ไอ้แก่นี่วเอาเองโอ้เองไปเลย โอ้โหลบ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 
นะนะ
ลบลบให้กูเกิดบ้างให้กูเกิดบ้างกูยังไม่ได้เกิดเลยเออ
โอ้ยแต
ไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนตีหัวแตกไอ้สัตว์เอ้ย
ให้กูเกิดบ้างไอ้เหี้ยกูบัฟอย่างเดียวไม่เกิดเลยสัตว์มาดิที่แก่
เฮ้ย
ตังอุ้ย
หัวแตกไอ้เหี้ยหัวแตกรัว
ต้อง มันต้องติดต้องดอก
ตายไอ้เหี้ยมันตีรัวๆตายรัว
ไม่ไหวไม่ไหวนะ
ตีตังตีโอ้ยเหี้ยแม่งตายรัวๆเลยเนี่ย ชุบรัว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 
โง่ไอ้เหี้ยโทษทีว่ะพวกกูเยอะว่ะ
เพื่อนไม่รักเหรอไอ้เหี้ย
จาก ขากทุยเอ้ยกับกูว่ามึงอ่ะเดียวๆเอาเปล่าใจหรือปอดอกข้างซ้ายอ่ะ
ถ้ามึงชนะถ้ามึงชนะเพื่อนกูอ่ะเดี๋ยวกูให้มึงชุบเพื่อนแล้วมึงกลับโรงเรียนไปเลยเอาเปล่า
ไม่ฟังเหี้ยเลยเอาแม่งเลยไม่ฟังคุย
คนโลกเลยเนี่ย
เสื้อหรือผ้าขี้ริ้วเนี่ยไอ้เหี้ย สัตว์
ขึ้นรถ
กูนึกว่าผ้าขี้ริ้ว ขอเยี่ยวใส่ทีได้ไหม
ไปบูไปบูไปบู
ไอ้บูเพื่อนไอ้บู มึงมึงไม่มีไม่มีที่เล่นไงสัตว์ตามกูจังเลย
มันไม่มีผู้นำเว้ยเข้าใจไหม
นำไม่มัน
มีคนนำมันเพราะว่า
อ๋อแสดงว่ากูได้จะได้ตำแหน่งสภาใช่ไหมประธาน
เนี่ยมันมันจะแอคอยู่ในโรงเรียนกันเว้ยคนที่นำอ่ะเข้าใจปะดูดิตามมาสองคันนะตามมาสี่คนนะเออตอนแรกแม่งจากไม่มีสักคันเลยไม่มีสักคันเลย
สงสัยเขาอยากกูเป็นประธานสายไว้เฮีย
รอมาหน่อยรถแม่งเต่าใช่ไหมเราคัน
เสียงปืนมาแต่ไกล
โอ้โหขอไปด่าหน่อยเข้าไปด่าหน่อยเข้าไปด่าดิ
โอ้ยต้องตี
เฮ้ยเข้าไปด่าเดียวพอวันนี้อย่าเข้าไปด่าเน้นด่า
ด่าด่า
ไอสัตว์อยู่กันเต็มเลยเฮียกูอะไม่เก่งหรอกกูอยู่บนรถคุยอะไร อยู่แหมอยู่กันเยอะเลยนะไอสัตว์
ไอ้ยี่โดนยิงไอ้ยี่ตากโดนยิงไอ้ยี่
โดนยิงรถ
ใครล่วงวะ
เพื่อนลงรถเหรอวะไม่มีใครลงรถ เฮ้ยช่วยเดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้
เฮ้ยมันปั๊มมะเนี่ยปั๊มเนี่ย
ไอ้กำโรงเรียนกำโรงเรียนบอกเพื่อนกำโรงเรียนกำโรงเรียน
ไอ้กำเรียนเพื่อนกำเรียนกำเรียนกำเรียน
รถค้างรถค้างไอ้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโดนมันอ่ะ
ปล่อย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 
ยิงแล้วด่า
อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไรพวกมึงอ่ะวิ่งอะไรฮะนี่โดนยิงมาดิโง่
ไม่ถึงลงมา
กูไม่เก่งหรอกแต่กูอยู่บนรถคุยอะไรกูไม่เก่งหรอกกูอยู่บนรถคุยอะไรไหวเปล่า อยากล่วงรถว่ะไอ้เหี้ย
เสียได้กูไม่มีปืนว่ะ
ก็มึงโง่ไงปืนไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวกูจะพังรถกูจะพังถอยก่อนถอยก่อน เอายี่นี่
เฮ้ยลงเล่นกูหน่อยหนึ่งหนึ่งกัน
เอาไอ้ดังลงมาดิลงมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
น้ำเงินบู
หนึ่งหนึ่งเหี้ยอะไรฮะเมื่อกี้ boxing ไอ้สัตว์
อ้าว เฮ้ยเนี่ยลงมาเร็วหนึ่งหนึ่งกันหนึ่งหนึ่งกัน
ไอ้ยี่นี่มันเหวี่ยงตายอีกแล้วมันเหวี่ยงกูตายอีกแล้ว
โง่เฮียอินโง่ตายไปซะไอ้เฮีย
มึงด่าอินเดียอะไร
เอาโรงเรียนกูนี่หว่าไอ้เหี้ยด่าผิดไอ้สัตว์เลย
คือด่าอยู่ผมคือเราไม่ได้
กูละเลย
ไอ้ที่นี่โรงเรียนเราเนี่ยสีแดงเนี่ยเฮียมดแดงไอ้สัตว์ โถไอ้บูไอ้เฮียสีก็แดงเสือกบูไอ้โง่ต้องเอาไอ้เฮียต่อยใครวะเนี่ย
มีแต่เฮาไอ้สัตว์
ธรรมดากดเอ็นไม่เคยปล่อยกูไอ้เฮีย
แล้วก็แล้วให้ตังค์พูดอ่ะใครจะไปเอาคืนไป
เฮ้ยใครจะไปเอาคืนตามมาเลย
เย้
มารวมรวมรวม รวมเอาคืนมา
ไอ้ไอ้ปอนอยู่ไหนปอนมาแลมโบที่ปอน ใครเอาคืนขึ้นรถเลยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ได้ครับลุงแค่นั้นแหละ
ไปจอดจอดเรียกเพื่อนในโรงเรียนเรียกเพื่อน
ใครไปเอาคืนขึ้นรถเมล์เลยครับขึ้นรถเมล์เลย
ไปดิไปดิไปลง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 อยู่เต็มเลย ไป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  เข้าไปโถมเลยเข้าไปโถมเลย
เขาดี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 
ไว้ลูกกะหรี่สัตว์กูมาแล้วสัตว์ พวกลูกกะหรี่สัตว์ตายคารูไอ้เหี้ย อืม โง่
ไปหาบ้านอย่างพวกมึง
โง่ตีกันเองควาย
จะพวกกระจอกครับเหี้ย
ไข่กูห่อไหมสัตว์ไข่กูห่อไหมไอ้แบตเตอรี่หึง กินแบตเตอรี่มึงยังหึงเลยสัตว์ อืม
อุ้ยอุ้ยเอาดิ เอาดิโม อุ้ยกูโดนยิง
เหม็นกินแบตเตอรี่ไว้เฮียหัวกินเกลียนเนี่ย
ปอนไม่โดนยิงว่ะปอนไม่โดนยิงว่ะ ยิงโดนจริงเลยว่ะเฮีย
กินเป็นลูกข่างเลยกู เหี้ยกินเป็นลูกข่างเลย
กินเล่นตัวไอ้เชี่ย ไอ้ปอนชุบได้ปะ
เป้เหมือน
ทุย แต่ จับ
ไหนปูไม้ปูไม้
อมไข่กูไปซะไอ้เฮียปวดเยี่ยวอ่ะ
ไม่ได้เก่งไม้
ที่เยี่ยวหมายตรงไหนวะเนี่ย
ควาย
เป็นไม้เป็นไม้เอา
เส้นสีดำอะไรเนี่ย
ไปไปไป
เส้นสีดำนี่ตีหรือเปล่า
ไม่เอ้ยหนีไปแล้ว
เฮียปูมาเติมเต็มเลยอ่ะ
เต็มเลย
ตายไหม
ขับสักคันไหมกูจะไปแล้วไอ้เหี้ยอยู่ไม่ไหวจริง
ตายไหม
เออมันเต้นแบบถอยหลังนิดนึง
ใครยืนเต้นไว้เฮีย ใครวะเฮียบอลเหรอ ไอ้เฮีย
สองรอตีกันนิดนึงนิดนึงครับเพื่อนผมมาแล้วออกกำลังกายนิดนึงวอร์มวอร์มวอร์มออกกำลังกาย วอร์มวอร์มออกกำลังกายวอร์ม ยืดยืดสายก่อนยืด
ดูท่ากูดิบอลดิ ไอ้ดูท่ากูดิ
ไอ้เหี้ยเป็น อะไรอะไรเป็น
ห้าสิบสี่ไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
งงอ่ะ
อินดูท่าดิท่า
อะไรนี่วะ
คุยเขาเรียกลำมวยเรียกขวัญกำลังใจสัตว์
ใครอยู่ไหนวะ
โอ้โห
บนรถอ่ะรถเขียวรถเขียวรถเขียว
ทำเหี้ยเพื่อนกูเอาเฮ้ยต่อยไม่ได้
อุ้ยเอาไอ้เหี้ยขันฟ้าเขาเป็นเหี้ยอะไรชน
มาเดี๋ยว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 
เฮ้ยมึงยิงยิงยิงเฮ้ย
อืมสัตว์
โอ้ย อุ้ย
ที่ขันฟ้ามันเหลือ
ไหวป้าไอ้สัตว์ไหวป้าพวกมึงอ่ะเหี้ยมาน้ำเหี้ยอะไรไหวป้า
ไหวเปล่าไอ้เหี้ยทะลวยอ่ะ
เออเหี้ย
โอ้ยหน่อเหี้ยคันฟ้าคนชิบหายไปวอด
โทษว่ะโทษว่ะ เด้งหน่อยเด้งหน่อย
โอ้ยยิงแตกแตกเออ
ไอ้ควายโดนแตกไปโง่
เออกระตุกไอ้ควายเอ้ย
ไหวป้าไอ้เหี้ยไหวป้า
ไอ้แฮปต้องเข้าแล้วล่ะไอ้สัตว์
ที่เนี่ยประชาชื่อนี่ควาย
เฮ้ยทำไมคนเหลือ
เพื่อนให้คุณ